อันนี้ก็ไม่แปลกประหลาดนะครับ เพราะคนสมัยนี้ไม่รู้จักพระแล้ว เพราะคนแต่ก่อนเนี่ยนะครับเพื่ออายุสิบสามก็บวชเณรกันแล้ว อายุยี่สิบก็บวชพระกันแล้ว แล้วแต่ก่อนนี้บวชพระเนี่ยบวชอย่างน้อยต้องสามเดือนสี่เดือน บางท่านก็บวชตั้งสามปีสี่ปี เพราะพระฆราวาสรู้จักซึ่งกันและกัน รู้จักจุดอ่อนจุดแข็งซึ่งกันและกัน เพราะตอนหลังเนี่ยเราไม่รู้จักพระเราก็เลยไปยกย่องว่านุ่งเหลืองห่มเหลืองต้องเป็นอุดมคติจะต้องวิเศษมหัศจรรย์ไม่ใช่พระก็ลูกชาวบ้านธรรมดานี่เองครับที่ปัญหาคือถ้าท่านสอนมีตลกโปกฮาแล้วมันเข้าหัวใจธรรมะก็ถูกต้องถ้าสอนให้เพิ่มความโลภเช่นบางวัดเนี่ยสอนให้บูชาชูชก บางวัดเนี่ยให้บูชาพระคเนศ อะไรต่างๆนี่เนี่ยเลอะเทอะไปต้องเข้าใจอันนี้ครับผมไม่รู้จักพระมหาสมปองเป็นส่วนตัวสมที่ท่านออกอากาศที่ผมเห็นท่านท่านก็พยายามพูดให้คนธรรมดารู้เรื่องตลกโปกฮาเป็นธรรมดาของมนุษย์ห้ามไม่ได้เลยครับสมัยผมบวชเณรนะครับเมื่อสมัยสงครามโลกที่สองเนี่ย สมัยนั้นโทรทัศน์ไม่มีวิทยุมีสถานีเดียวแล้วเนี่ยตอนออกพรรษาเนี่ยจะมีเทศมหาชาตินะครับเนี่ยเราเดินไปฟังวัดนู้นเทศวัดนี้เทศพายเรือไปกันเลยนะครับเพราะท่านเทศเนี่ยมีทั้งตลกโปกฮามีแหล่บางทีมีคำ คำคำหยาบสองแง่สองงามนะครับแต่ว่าลึกๆก็ต้องเพื่อจะให้คนเข้าใจธรรมะนะบางทีท่านเทศเนี่ยนะผู้หญิงที่สวยสมทยาไม่เชื่อลองผายลมออกทยาเหม็น แต่เปิดมีผู้ลากมากดีอยู่นะท่านจะผู้หญิงที่สวยสมนะครับ ถ้าไม่มีผู้ลากมากดีท่านไปอีก ผู้หญิงที่สวยสดทยา ตดออกมาก็เหม็นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเห็นว่าตลกโปกฮาเป็นของเสียหายนะครับพระแต่ก่อนนี้นะครับมีเครื่องดนตรี อย่างหนังใหญ่แต่ตอนนี้เหลืออยู่วัดวัดขนอนวัดเดียวแล้วใหญ่หนังตะลุงเนี่ยพระทำทั้งนั้นครับมโนราอะไรต่าง อย่างวัดมหาธาตุเนี่ยสมเด็จกรมยองแต่งประวัติวัดมหาธาตุท่านบอกวัดมหาธาตุเนี่ยเปรียบเท่ากับกรมมหาดเล็กหลวงเลยในวังกรมมหาดเล็กหลวงเนี่ยคนเข้ากรมมหาดเล็กหลวงเนี่ยต้องเรียนทุกอย่างครับวัดมหาธาตุเขาสอนทุกอย่างแม้เรื่องวิชาฟันดาบกระบี่กระบองผูกว่าวจุฬาเบ้าปักกระเป้าหมอยาหมอผีสารพัดเลยครับเนี่ยเราลืมไปว่าทีหลังเนี่ยเรานึกว่าวัดพระมีหน้าที่เรียนภาษาบาลีอย่างเดียวก็น่าเบื่อตายสิครับเนี่ยต้องเข้าใจนี้เมื่อสมัยผมบวชเณรที่กล่าวมาแล้วผมอยู่วัดทองนพคุณวัดเล็กๆนะครับในวัดนั้นจะมีทั้งหมอยามีทั้งหมอนวดมีทั้งหมอผี มีพระท่านกลึงอะไรต่างๆได้แก้นาฬิกาก็ได้วัดเป็นมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยครับและเป็นโลกนี้ซึ่งอิงทางโลกและพยายามนำโลกไปสู่ทางธรรมถ้าเราดูประเด็นนี้จะเห็นได้วัดเนี่ยเป็นสังคมหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับสังคมนี้จะดึงดึงให้เรา ไปสู่สังคมที่ดีขึ้น วัดเองแบบใช้คำว่าอารามจะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับต้นหมากรากไม้เป็นสัญลักษณ์สำคัญมากในตอนนี้พระสมัยใหม่ก็เริ่มไม่เชื่อเรื่องต้นไม้แล้วตัดต้นไม้ทิ้งกันปลูกตึกกันอย่างเดียวไม่ให้ทั้งความร้อนทั้งอะไรต่างๆร้อยแปดประการ แม้กระทั่งคนเอาถุงพลาสติกใส่อาหารถวายพระพระยังไม่เห็นโทษเลยครับเพียงเทศเนี่ยอย่าให้ใช้ถุงพลาสติกก็ช่วยเยอะแล้วเพราะถุงพลาสติกเนี่ย พระเอาไปใส่อาหารไปเนี่ยไปดูที่ตามวัดสิครับถุงพลาสติกเต็มไปหมดถุงพลาสติกมันไม่สลายตัวครับมันทำให้ที่ดินเสียหมดสิ่งต่างๆง่ายๆเหล่านี้พระยังไม่สอนเลยเพราะฉะนั้นผมว่าพระน่าจะจับประเด็นต่างๆแล้วมาสอนสอนให้สนุกก็ได้ให้โปกฮาก็ได้จากลึกตื้นๆให้เกิดความลึกไปเรื่อยๆนั่นคือเหมาะแก่การพุทธศาส